ครับ มาครับผมวันที่29ครับผม ออกหาผึ้งแต่เช้าเลยวันนี้ แดดร้อนแต่เช้าเมื่อคืนฝนตก เห็นแม่ตอมดอกกระถินอยู่เพื่อน นี่ครับ แม่กำลังตอมดอกกระถินอยู่ บินยังไงไม่รู้ครับ ตอมหลายตัวอยู่ เดี๋ยวลองจับจุดดูก่อนครับผมเพื่อน ลุ้นกันจะเจอไม่เจอ ครับเพื่อน เจอแล้วครับผม รังไม่ค่อยโตครับ รังไม่ค่อยโต โอ้เหมือนผึ้งใหม่เลยครับเพื่อนๆไหวไปไหวมาอยู่เนี่ย ข้างบนครับผมดำๆเห็นไหม โอ้ ผึ้งใหม่เลย เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อนครับ เหมือนผึ้งมีคนตีแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้ครับผม เป็นเชิงกระดาษเนี่ย นี่ครับ หรือว่ารังขาด แต่รอยขึ้นตีไม่มีเพื่อนๆ แต่ดูเหมือนคนตีเลยนะเนี่ย นี่ครับเชิงกระดาษ โอ้ ตามตูดเขาอีกแล้วบ้านี่ นี่ครับ ยังไหวไปไหวมาอยู่เพื่อน ไปครับผม ปล่อยไว้ เหมือนผึ้งเขาตีไปแล้วครับ แต่ไม่ยอมหนีจะสร้างรังต่อ แย่เลยเพื่อนตามตูดเขา เพิ่งเขาตีใหม่ๆเองโอ้ย ไปครับผม เฮ้ย รอยเชิงกระดาษ แต่ช่วงนี้ดอกไม้เริ่มบานหมดแล้วครับดอกพยุง ก็บานเต็มเลยครับ ปล่อยไว้ก่อน สัก10 วัน นี่ครับรังหนึ่งก็เจอครับผม แต่รังเล็กไม่เอาครับผมอยู่ข้างล่าง ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยนึงครับผม ไปครับ โอ้ตามตูดเขาจริงๆเพื่อนๆ นู่นครับผมเดินมาจากคลอง ถนนตรงนู้นตรงทิวไม้ยูคานู่นครับ ทิวยูคาเห็นไหม ต้นไม้ต้นนู้นที่ตั้งโดดๆแล้วก็ถัดมาฝั่งซ้ายจะเป็นต้นกระถินที่ตอมบินมาครับผม เดินตามมา เจอผึ้งเขาตีแล้วครับผม โห นี่ครับรอยเท้าผมนี่ ตอนตามรีบเลยครับ ลุ้นเลยเพราะบินมามาก ไปครับผม กลับ ไปหาที่ใหม่ โซนนี้คงไม่รอดแล้วครับเข้ามาแล้วไปทางใหม่ครับผมไปโซนใหม่ น้ำ ปิดตาโบ๊ะเลยครับน้ำดอกพยุง ขอครับผม ขอครับ ขาวโบ๊ะเลย กินหัวนิดหน่อยก่อน ไม่ค่อยโตครับผม เอาน้ำก่อนครับ เล่นน้ำก่อน อืดหมด น้ำโบ๊ะเลย สวย ปล่อยแม่เขาก่อนครับ โอ้ฉ่ำเลยครับ น้ำดอกพยุงครับผม ตาขาวโบ๊ะเลย ตัวอ่อนก่อนครับผม ขอครับผมเก็บ ครบ ไปเก็บมีดก่อน เดี๋ยวลืมมีด ไปครับผม ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็น่าลงมากเพื่อนๆเลย ดูครับพุ่ม ต้นปอหูต้นกระถิน ดอกกระถินช่วงนี้ดอกกระถินดอกพยุงบานครับผม ก็เลยมาเช็คหมายหน่อย คนละหมายกับเมื่อวานครับเมื่อวานลองไปเช็คดูแล้วไม่คือ ก็เลยมาหมาย ป่ากระถินป่า ต้นพยุง ตามรอยเข้าไปหลังหนึ่งครับผม ตามผึ้งที่เขาตีแล้ว เสียเลยครับผม เสียเวลาเป็นนานเลยครับตามผึ้งที่เขาตีแล้ว โอเคครับผมไปต่อครับผม ได้มาลังหนึ่งแล้วแหละ หัวน้ำสวยๆอยู่ครับ ไปครับผม ลุยต่อ เผื่อฟุกอีก เดินมาดูต้นงิ้วต้นอะไรพวกนี้ครับเป็นพุ่มเป็นพุ่มน้ามี แต่ไม่มีครับ <sighs> ดอกพยุงบานครับผม เมื่อกี้เห็นตอมอยู่ตรงนี้แต่ 4-5 ตัว แล้วก็บินไปก็เลยตามไปดูครับเพื่อน ดอกพยุงดอกพยุง ไปครับ ไปต่ออีกหมาย ไปเรื่อยๆครับผมวันนี้จะฟุกอีกไหม ครับเพื่อน แวะมาดูผึ้งที่เห็นไว้ครับผม หลังฝนซาก็เลยต้อง ออกมาดู หลบฝนแล้วก็ พอฝนหยุดก็แวะมาดูครับผม ผมว่าไม่น่ารอดแล้วครับ มีคนมาหาอยู่ เห็นรถมาอยู่ครับผม แต่ผ่านมาแล้วแวะดูครับผมเผื่อรอด ไม่รู้จะ เป็นยังไง เรียบร้อย ไม่รอดตามเคยครับผม ครับแม่เพิ่งจะจับค้อนเอง ลอยเอาใหม่ๆเลยครับ นู่นครับ โอ้ย ลงมาตอมผม ไม่รอดครับเพื่อนๆ ไปครับผม ไม่รอด เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไม่รอด ไปครับ ไม่รอดเขาหรอก ไม่รอดเขาหรอก นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าผม พอเอาได้ผมต้องเอาครับผม ช่วงนี้ ไม่ว่าช่วงนี้นะครับ ทุกช่วงเลยครับ เพราะว่าคนหาเยอะครับเพื่อน ไม่ว่ากันครับผม ใครชื่อเอาได้ก็เอา จังหวะของใครที่ว่าพอได้ก็เอา ไปครับผม กลับแล้ว ท้องฟ้ามืด ท้องฟ้ามืดตื้อเลยครับ เมื่อกี้หลบฝนครับเพื่อนๆ หลบฝนเสร็จก็เลยแวะมาดูผึ้ง ที่เจอไว้ คิดว่าน่าจะไม่เป็นดีเท่าไหร่หรอก แต่เขาน่าจะเอาน่าจะเป็นเมื่อวานนะครับผมไม่เมื่อวานก็2 วันที่แล้ว ไปครับ ไปครับเพื่อนๆกลับครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปทุกๆคลิปที่ลงครับผม นู่นครับมืดมาแล้วครับ กลับครับผมเพื่อนๆ ขอบคุณครับ น่าจะได้รังเดียวแหละวันนี้ พอได้ค่าน้ำมัน